เกาะไม่ปล่อยคดีตึกสตงถล่มนะคะซึ่งผ่านสามเดือนมาเป็นที่เรียบร้อยหลายคนก็จะรอฟังเลยว่าสรุปแล้วตึกถล่มเพราะอะไรซึ่งล่าสุดนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงผลการตรวจสอบนะคะรวมถึงเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ตึกถล่มแล้วค่ะ
ครับ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวหลังเป็นประธานการประชุมติดตามผลการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีตึกสตงถล่มระบุว่าจากรายงานของทั้งสี่สถาบันก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะช่วยกัน ให้ข้อมูลที่ชัดเจนตรงกันนะคะ
ครับ
ว่าปัญหาที่แท้จริงมาจากการออกแบบและการก่อสร้างของโครงการนี้ที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายวิธีการก่อสร้างมีปัญหาโดยเฉพาะเทคนิคการก่อสร้างผนังช่องลิฟต์และบันไดรวมถึงคอนกรีตที่ไม่ได้มาตรฐานส่วนเรื่องวัสดุทั้งเหล็กก็เป็นปกตินะคะได้มาตรฐานทั่วไปต่อจากนี้จะนำข้อมูลทั้งหมดทำเป็นรูปเล่มและอีกสองสัปดาห์จะส่งต่อให้ ดี เอส ไอ และตำรวจดำเนินการต่อไปค่ะ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นใครจะเป็นผู้รับผิดชอบและทางสตงที่จัดซื้อจัดจ้างจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่านะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าตัวเองไม่ได้มีหน้าที่ชี้ว่าใครผิดคงต้องให้ตำรวจและ ดี เอส ไอ ดำเนินการต่อและว่าไปตามกฎหมายยืนยันไม่เยียบอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นเรื่องที่ผิดเนี่ยผิดจากการออกแบบและ โครงสร้างการก่อสร้างนะคะเรื่องว่าใครผิดหรือไม่ผิดต้องให้ตำรวจดำเนินงานต่อกับ ดี เอส ไอ เป็นคนชี้นะคะเพราะว่าเราทราบข้อมูลมาทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเกี่ยวข้องหรือยังไงก็ว่าไปตามกฎหมายตามกระบวนการค่ะต้องให้ทางทาง ดี เอส ไอ กับตำรวจช่วยช่วยดูนะคะว่าว่ายังไงบ้างเขาก็คงต้องไล่ว่าว่าใครต้องรับผิดชอบส่วนไหนบ้าง
เอาไปถามความเห็นนะครับนายสุชัชวีอดีตนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยบอกแบบนี้นะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องการทราบวันนี้ก็คือใครคือคนต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำได้อย่างไรตอนนี้ผ่านมากว่าสามเดือนกลับไม่มีคำตอบสำคัญให้กับประชาชนอยากจะฝากเรื่องนี้ไปถึงรัฐบาลช่วยหาคำตอบให้สังคมด้วยครับ
ผู้รับผิดชอบ สังคมต้องการสังคมทุกคนไม่ได้วิศวกรอย่างเรานะ สังคมจะถามว่าใครรับผิดชอบและจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก สองคำถามนี้ยังไม่เห็นมีการตอบเลย ใครจะรับผิดชอบและจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดขึ้นอีกไม่มีคำตอบดังนั้นเนี่ยวันนี้สังคมรอไม่อยากให้ ให้รัฐลุ่มหน้าปัดจมูกซึ่งมันนานมาก
<laughs> นอกจากนี้ดรเอยังบอกว่าการแถลงข่าววันนี้นะคะไม่มีรายละเอียดอะไรที่สามารถเอาไปวิเคราะห์ต่อได้เลยอะค่ะทั้งที่ในความเป็นจริงควรจะมีผลตรวจสอบนำมาเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับทราบด้วยแต่ก็ไม่เห็นจากการแถลงของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับ อืม คือแถลงเฉยๆแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ